Toxic People ตอนที่หนึ่ง สวัสดีพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีคริสต์เสริมสร้างชีวิตสู่การเป็นคริสเตียนนะครับ ในปีนี้นะครับเราผ่านช่วงเวลาของการเรียนรู้ผ่านพอดแคสต์นะครับ มาจนถึงเกือบจะสิ้นปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็จะเข้าสู่วันคริสต์มาสนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คริสเตียนทุกคนนะครับ จะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองและระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำเพื่อมนุษยชาตินะครับ นั่นคือการเกิดในโลกใบนี้และตายเพื่อไถ่บาปและเป็นขึ้นนะครับ แต่พูดถึงเรื่องของการดำเนินเป็นคริสเตียนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และเติบโตในชีวิตแห่งความเชื่ออยู่ตลอดไปนะครับ ในช่วงชีวิตที่เรายังคงดำเนินอยู่ในโลกใบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรับการเสริมสร้างอยู่ทุกเวลาและรายการพอดแคสต์นี้เองก็เป็นหนึ่งในการเสริมสร้างพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับ สำหรับในบทนี้นะครับ เราพูดถึงการดำเนินชีวิตร่วมกันกับคนที่มีลักษณะชีวิตที่เป็น เอ่อ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า toxic people นะครับ หรือเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือคนที่แพร่พิษร้ายนะครับ มาสู่ชีวิตของเรา เป็นคำที่เราจะมักจะได้ยินกันบ่อยๆในช่วงที่ผ่านมานะครับ และลักษณะชีวิตของคนเหล่านี้นะครับ ก็ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของเราลำบากใจขึ้นไปในทุกวันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเจอคนเหล่านี้และลักษณะนิสัยแบบนี้อยู่ทุกวันทุกเวลานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูลักษณะนิสัยของคนที่เป็น toxic people นะครับ เพื่อที่เราจะมีความเข้าใจในลักษณะของอาการนะครับ ไม่ได้หมายความว่าให้เราลองไปทดสอบกับใครบางคนนะครับ และบางทีพวกเขาก็อาจจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัวนะครับ คนที่มีลักษณะเป็น toxic people นะครับ เขาจะส่งพลังที่เป็น negative นะครับ หรือว่าพลังด้านลบออกมาให้กับผู้ฟังหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงพวกเขานะครับ จากเว็บไซต์ PopPad นะครับ ที่พูดถึงลักษณะของคน toxic people นะครับ เขาได้ให้คำนิยามในลักษณะนิสัยของคนที่เป็น toxic people นะครับ ไว้ดังนี้ อย่างแรกนะครับ คือการยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่อง หลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น เจ้ากี้เจ้าการและชอบตัดสินคนอื่นจากบรรทัดฐานของตัวเอง อย่างที่สองนะครับ คือชอบเรียกร้องความสนใจหรือความสงสารจากคนอื่น อย่างที่สามนะครับ คือมักสร้างปัญหาและเรื่องที่ไม่เป็นความจริง หรือว่าทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดีและอาจนำไปสู่ความขัดแย้ง อย่างที่สี่นะครับ คือไม่มีความจริงใจต่อคนอื่น กลับกลอก เชื่อถือไม่ได้ และไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ อย่างที่ห้านะครับ คือการเห็นแก่ตัวและไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่น อย่างที่หกนะครับ บังคับควบคุม หรือโน้มน้าวให้อีกฝ่ายรับรู้และเข้าใจว่าเป็นฝ่ายผิด อย่างที่เจ็ดนะครับ อย่างสุดท้ายคือทำร้ายจิตใจและร่างกายคนอื่นด้วยคำพูดและการกระทำ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจเกิดจากการใช้สารเสพติดหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันของเรานะครับ เราจะพบผู้คนมากมาย และคนบางคนก็เป็นคนที่เป็นประเภท Toxic People ด้วย นั่นคือการสร้างพลังลบให้กับเรา และทำให้ชีวิตของเราสับสนวุ่นวายนะครับ และเผชิญอยู่กับปัญหา เขาพยายามเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจนเราไม่สามารถที่จะมีจุดยืนเป็นของตัวเองได้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ การจัดการ Toxic People นะครับ ก็มีคำแนะนำจากทั้งในมุมมองของจิตวิทยานะครับ หรือว่าในมุมของสุขภาพนะครับ แต่ว่าสำหรับเราเองที่เป็นคริสเตียน แล้วเราจะทำอย่างไร เราจะจัดการกับคนที่เขาเป็นอาการของ Toxic People ได้อย่างไรนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพระคัมภีร์ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนนะครับ สำหรับคนที่เป็น Toxic People หรือว่าคนที่สร้างปัญหาให้กับเราในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์ยังมีจดบันทึกถึงลักษณะนิสัยบางอย่างที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ จากคนอธรรม เพื่อที่ชีวิตของเราจะดำเนินอย่างมีสันติสุขกับพระเจ้าในทุกเวลานะครับ ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะครับ ที่พูดว่าอย่าเข้าไปในวิถีของคนอธรรม และอย่าเดินในทางของคนชั่ว จงหลีกเสียอย่าเดินบนนั้น เลี้ยวออกไปเสียและจงผ่านไป เพราะพวกเขานอนไม่หลับถ้าไม่ได้ทำชั่ว พวกเขาจะหลับไม่ลงถ้าไม่ได้ทำให้คนสะดุด เพราะพวกเขากินอาหารแห่งความโหดร้าย และดื่มเหล้าองุ่นแห่งความทารุณ คนอธรรมนะครับ มีความหมายว่าไม่ยุติธรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เที่ยงธรรมนะครับ หรือว่าในอีกความหมายหนึ่งเราก็มักจะใช้ว่าเป็นคนที่ชั่วร้าย เป็นคนที่ไม่ดีนะครับ และในภาพของคริสเตียนในมุมของ เอ่อ พระคัมภีร์ที่ได้พูดถึงนะครับ คนอธรรมเหล่านี้หมายถึงคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในลักษณะของการทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ เพราะความพึงพอใจของตนเอง และพระคัมภีร์นะครับยังคงสอนว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปอยู่ในทางของคนอธรรมนะครับ เพราะไม่แน่ว่าเขาอาจจะชักชวนเราให้ทำสิ่งที่ผิด และอาจจะนำเราไปสู่การสร้างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามมาก็ได้นะครับ ถ้าจะพูดถึงแล้วนะครับ คนอธรรมและคนที่เป็นลักษณะของการเป็น Toxic People นะครับ อาจจะยังไม่ได้มีความใกล้เคียงกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยผิวเผินแล้วลักษณะของคนที่มีความอธรรมนั้น เขาก็มักใหญ่ใฝ่สูงและพยายามที่จะควบคุมกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามที่เขาต้องการนะครับ และโดยลักษณะนี้เองก็มีความคล้ายคลึงกับคนที่มีลักษณะของการเป็น Toxic People นะครับ ดังนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบชีวิตของเราเองว่าเรากำลังเป็นคนที่ เป็นลักษณะของ Toxic People กับคนอื่นอยู่หรือเปล่า หลายต่อหลายครั้งนะครับ เรามองว่าคนอื่นเป็น Toxic People กับเราหรือไม่ แต่ว่าเราลืมไปว่าเราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบสุขภาพจิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่าเรากำลังเป็นคนนั้น เป็นคนที่กำลังนำ Toxic ออกไปแพร่ให้กับคนอื่นหรือเปล่านะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราสำรวจชีวิตของเรา และเราค้นพบว่าเรากำลังทำสิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เป็นลักษณะของคน Toxic People ทำนะครับ เราควรที่จะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า ในการช่วยให้เราสามารถที่จะผ่านจุดจุดนั้นออกมานะครับ และขอให้พระเจ้าได้มีส่วนร่วมในการทำชีวิตของเราขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อที่ชีวิตของเราจะห่างไกลลักษณะของคนที่เป็น Toxic People สัปดาห์หน้านะครับ อยากจะเชิญทุกท่านนะครับ ติดตามตอนต่อไปสำหรับการจัดการคนที่เป็น Toxic People ว่าเราควรจะมีวิธีการอย่างไรตามหลักการของพระคัมภีร์ อย่าลืมนะครับว่าเราดำเนินชีวิตบนเส้นทางของพระเจ้า หลักการภายนอกเรายินดีที่จะรับมานะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราจะยังคงยึดเอาพระคำของพระเจ้าเป็นที่หนึ่ง และหลักการของพระเจ้า พระองค์ต้องการที่จะให้เรายึดมั่นเอาไว้ เพราะนี่คือหลักการที่ถูกต้องและไม่ผิดบาปอย่างแน่นอน และนี่คือวิถีคริสต์ฝากติดตามสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ